เน่
นี่มาแล้วหนึ่งอย่างครับ
อย่างแรกมาแล้ว อูนิ
นั่นคืออูนิ
ครับผม
ของน้องแบงค์นะฮะเป็นไงบ้างจากที่เห็นสภาพอูนิสดๆเพิ่งโดน
ใช่ครับ
crack แบบเขาเรียกกระเทาะเปิดออกมา
ก็แปลกตาดีครับเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ยังกระตุกยังหนามยังกระตุกกระตุกอยู่เลย
เนื้อมันคือเหลืองๆเนี่ยเหรอพี่เต๋อ
เออเออ
ไข่มันน่าจะเป็นไข่ของมันนะ
อ๋อมันคือไข่แล้วส่วนที่เรากินคือเรากินไข่อะครับ
คือ กินไข่ครับ
กระเทาะเท่านั้นเออใช่ อ่ะลุย
มา
นี่ฮะ
อ่ะผมลองกันนะ
เอาเลยครับพี่เต๋อ
ดีครับ ก็
รสชาติ
ก็หวานแล้วก็มีรสเค็ม
หวาน
creamy creamy แต่ว่าไม่ creamy มากผมว่าพันธุ์นี้อาจจะเป็นเพราะว่าพันธุ์นี้เองไม่ได้แบบว่าจี๊ดจ๊าดมาก
ครับมาอีกหนึ่งอย่างครับผมอันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นไงของพี่เต๋อ
คืออะไรอ่ะ แล้วไหน นี่เหรอเหมือนไส้เนอะ น่าจะเป็นอันเนี้ย
เอออันนี้น่าจะเป็น
เนอะเหมือนไส้
อ่ะ มาดูกัน
อร่อย
อ่าทำแหละดู
ของปิงปองน่าจะเป็นอันนี้นะฮะ
น่าจะเป็นอันนี้ฮะ
นี่
อร่อยเหรอ
อันนี้คือของปิงปองนะฮะ
เป็นซาซิมิเหรอ
แต่ก็แปลกนะเค็มๆ
เขาไม่ไปทอดกระเทียมไม่ไปทำอะไรที่มันแบบว่า
อันนี้ของเพชรครับ Sea Cucumber
Sea
อ้
ครับ
cucumber ฮะ
าว
มันยังมันยัง active อยู่เลยอะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเพียงหัวหอมของเรา
สดมาก อ๋ออ๋ออ๋อ
ลองเลยมา
เอาเลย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 
สติมันอยู่ตรงไหน
เอาวาซาบิใส่เปล่า
โอ้ยมันยังเคลื่อนที่อยู่เลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมันดิ้นเหรอพี่ เออ <laughs> เอ้ยเอ้ย
มาก
พี่เต๋อชิมแทนแล้วมา
อ่าผมลองชิมแทนนะฮะเนี่ยจุ่มทะเลเนี่ยนะ
ฟองเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ชิมแบบแค่จิ้มโชยุนะฮะ
กรึบๆไหม
อืม
อร่อยป่ะครับ
เหมือนไส้เนอะ
กรุบๆฮะ
สัมผัสมันเหมือนไส้
ผมลองผมลอง
รสชาติอะครับ
สัมผัสมันเหมือน หอย อืมอ่ะถัดมาถัดมาฮะเป็นเพียงหัวหอมของผมเองที่เขาบอกว่าอันเนี้ยตัวโหด
โหดเพราะว่าอะไรพี่เต๋อทำไมมันถึงโหด
เป็นไง ไม่รู้เห็นเห็นเวลาไปดูรายการแล้วเวลาคนเขากินมันแบบ
ทานยากอย่างเงี้ยเหรอ
โหดอ่ะ
ก็เหมือนหอยอ่ะ
อ่ะเหมือนเดิมจิ้มให้โชยุก่อนนะฮะ
นี่ไงเป็นไงของจริงแบด คือ
นะครับคุณเต๋อ
ตาเหล่เลย
อันนี้เลือกเองเจ็บ <laughs> ตาเขแล้วนะพี่เต๋อ
บรรยายไม่ถูก
อันเนี้ยคือมันยังมีความกรุบกรุบใช่ไหมแล้วก็จะมีหวานตอนปลายแต่อันเนี้ยยิ่งเคี้ยวแล้วมัน
อืม
มันมีน้ำออกมาเดี๋ยวเราลองให้อีกทีก็ได้กับวาซาบิ
นี่
โอ้
คนคนมันต้องใจเดี๋ยววะ
คนจริง คนจริงเก่งจังเลยสู้ๆนะ
เออ
นี่เราเป็นช่วงไข่มันด้วยอ่ะ
บาย อ่ะ sea cucumber ไอ้เสือลองไหม
เนี่ยพี่
Sea cucumber
แย่
อันนี้ก็แย่ เหนียว
เผ็ดหรอมันยังไง เหม็น
texture มันประหลาดมาก มันแข็งมากฮะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
Special for ซันโตรี
ว้าว
มาถึง
super special
abalone ชิ้นนี้ของผมนะครับ เป็น black abalone ที่มีความแตกต่างจาก abalone ที่เราเลือกมาก่อนหน้านี้ตัวเล็กที่ไอซ์ถึงเลือกเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นไอเอ่อเป็น abalone ที่เลี้ยงตามธรรมชาติเอ่อเป็นเจอตามธรรมชาติ ซึ่งราคาจะไม่เหมือนกับ เป๋าฮื้อหรือว่า
ที่เลี้ยง
อ๋อคนละอย่าง
abalone ที่เลี้ยงอยู่ในฟาร์ม
ครับ
ครับ
ก็ยังไม่ตายอยู่
ยังยังยัง
ยังยังยังอยู่
ยังยุบยับยุบยับอยู่นะฮะ
อ๋อนี่ก็ยังสดๆเลยใช่ไหมเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ทำอะไรฮะนี่ไม่ทำเป็นซาชิมิเหมือนกันนะครับ
เขาแค่ไปหั่นให้อย่างงี้
ใช่แล้วครับ
แบงค์ดูชอบอันเนี้ย
ผมชอบกินอูนิอยู่แล้ว
เวลาสดๆแล้วมันจะเคี้ยวไม่เข้าอ่ะ
อะไรนะ
ชอบกินมันชอบกินอูนิ
เป็นยังไงจ๊ะ สตอรี่ทำไมเงียบไปจ๊ะ
อันนี้มันมันเป็นแบบพรีเมียมนะครับพี่เต๋อ
เออ
งัดงัดฝากบอกป้าเอาไปย่างให้หน่อย โกรธเลยนะเอาตัวอย่างผมไปย่างที่ผมโกรธเลยนะเว้ย
อ๋อจะเอาสด
ผมกินซาชิมิ โอ้โหเร็วมากเลยอ่ะเป็นห้าอย่างที่แบบ เจ็บปวดอ่ะบอกเลยว่าเจ็บปวดแทบจะทุกอันอ่ะแต่เป่าฮื้อเนี้ยไม่เคยกินแบบที่เขาจับมาโดยธรรมชาติแล้วก็กินแบบสดๆแย่มากเหมือนเหมือนเคี้ยวพลาสติกเหมือนกันครับแล้วตอนแรกแบบไปว่าไปบอกน้องล่ามด้วยนะบอกว่าน้องล่ามที่บอกอย่าให้เขาไปย่างไปทอดนะเว้ยเนี่ยแม่งของมันต้องกินแบบสดเป็นซาชิมิดิกินแค่ไปคำเดียวนั้นแหละหันไปกราบล่ามบอกว่าอ่ะเอาไปทำให้ใหม่หน่อยทำให้สุกหน่อย ปรุงรสให้ด้วยเด้อ
ครับผมในฐานะที่ตอนแรกผมโดนกลั่นแกล้งมาอย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เจ็บแสบ
เจ็บแสบ
น่ารัก
ครับผมผมมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นะฮะที่จะเลือกให้ใครกินสิ่งของอย่างหนึ่งก็ได้ในนี้ ผมขอใช้สิทธิ์นั้นฮะคือ ให้พี่ปิงปองครับ โอเคมา หนึ่งสอง
จำไม่ได้
เคี้ยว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 
เดี๋ยวออก
เดี๋ยวดิปิงปอง
แข็งเหรอ
ปิงปอง
เคี้ยวไม่ออก
น้ำป่ะพี่
ปิงปองใช้ฟันหน้าเคี้ยวมันจะไปออกได้ไง
เออ
ปิงปอง
เคี้ยวตุ๊กแกเคี้ยวตุ๊กแกเลยอ่ะ
ปิงปอง
จริง
ปิงปองเมื่อกี้ไม่ผ่านนะ
มึงเอาอันเล็กๆเป็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้มันไม่อันใหญ่กูไม่กินแน่นอน
มึงใจตุ๊ดว่ะ
เต๋อ
เออเขาน้องเขาป้อนแล้วนี่น้องแบงค์นะนี่น้องแบงค์นะ
เออจิ้มจิ้มให้หน่อยจิ้มให้หน่อย
ปกติเขาจะป้อนเหรอปกติมันมีโอกาสให้เขาน้องเขาป้อนเหรอ
มามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหนึ่ง
เข้าทีเดียวเลยพี่ปองเราเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
แล้วปากแม่งหวานพอๆกัน
หวานเนี่ย
เป็นไง
เสียงสั่นอะ
ทิ้งเลย ทิ้งเลยอ่ะ
เหนียงสั่นเลยเมื่อกี้
ครับเดี๋ยวเราห้าคนนะครับจะกินทุกอย่างที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ไหวใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะพาน้องแบงค์เนี่ยนะครับผมไปเที่ยวทะเลที่ปูซาน
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเราขอไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะใช่ไหมเราต้องแบบว่าเป็น
อ่ะ
beach boy นิดนึงครับแบบใส่เสื้อแบบว่าเสื้อเชิ้ตลายดอกกางเกงขาสั้น
โอเค
แล้วก็ไปชิลกันที่ริมทะเลชายหาดฮะ
ครับ
พี่เต๋อ
จ๋า
ซัดให้หมดเลยฮะ
ครับวันนี้เราก็ไปลุยกันมาสองที่แล้ววันนี้ก็มาที่ที่สามเป็นที่สุดท้ายแล้วแหละนะสำหรับวันนี้เพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว
เย่ ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดบางแสนเป็นที่ที่
เย้
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
คนปูซานเนี่ยก็จะมารวมตัวกัน
คล้ายๆนะ
กว้างอันลี่
กวางอาลีหาดกวางอาลี
ชายหาดกว้างอันลี่แต่ว่าทางด้านขวามือของเราเนี่ยถ้ามองไปเนี่ยก็จะเห็นสะพานนะครับสะพานกว้างอัน
อ่าฮะ กวางอันใช่ไหมฮะ
ใช้เวลาสร้างนานมากเลยนะ
ฮะกี่ปีครับพี่เต๋อ
แปดปีครับความยาวเจ็ดกิโลเมตรครับ
แปดปีเลยนะครับ
โหเฉลี่ยปีละกิโล
อ่า
เกือบกิโล
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ประมาณนั้นฮะ
ผมว่าอย่างนั้นแหละครับ
ไอ้สึกเก่งเลขครับคำนวณเก่งฮะคือหาดนี้เขาก็เหมือนกับว่าเป็นจุดรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ
เก่งเลข ยังไงต่อ
อวดฉลาดสินะ
ค่ะและชายหาดนี้นะคะคือชายหาดควานันลีนะคะชายหาดนี้นะคะมีชื่อเสียงด้านหาดทรายที่สวยงามทอแสงริบยับสู้กับพระอาทิตย์นะคะและน้ำทะเลของหาดแห่งนี้นะคะมีอุณหภูมิที่อบอุ่นสบายเหมาะแก่การนะคะลงไปแช่น้ำแต่ไม่ถึงกับเอาไข่นะคะลงไปลวกนะคะเพราะว่าอาจจะไม่สุกอาจจะแค่สบายๆพอสวยงามทอแสงริบยับเหมาะแก่การลงไปเล่นน้ำและหาดแห่งนี้นะคะเก๋ไก๋มากนางจัดงานเทศกาลตลอดทั้งปีเลยสวยงามเช่นเทศกาลชมดอกซากุระบานมาบานมาบานกันหน่อยมาดอกซากุระบานไม่ใช่นะคะนั้นดอกกระเจียวบานที่ชัยภูมิและงานแสดงคอนเสิร์ตหรืองานจุดพลุดอกไม้ไฟนางมีตลอดทั้งปีเลยสวยงามทอแสงริบยับและที่สำคัญนางมีรีรีรีสอร์ทโรงแรมห้าดาวนะคะและลานตาทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันนอกจากนี้นะคะหาดควานันลีเนี่ยยังได้สมญานามว่าเมืองแห่งคาเฟ่สวยงามทอแสงริบยับบริเวณของชายหาดของสองข้างทางตลอดทั้งแถวเลยนะคะมีทั้งผับบาร์คาเฟ่ทุกอย่างนะคะที่ฉันใจแตกที่นั่นมาแล้วก็อยากจะให้เธอไปใจแตกกับฉันบ้างที่นั่นนะคะคุณจะสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะคะถึงเช้าเพราะนางแซ่บกันถึงเช้าเลยใครมาปูซานบอกเลยนะคะว่าพักแถวหาดเนี่ยนะคะก็จะมีความเก๋เพราะว่าได้ทั้งวิวทะเลได้ทั้งสถานที่ท่องเที่ยววัยรุ่นที่นั่นแซ่บที่สุดนางมาอยู่กันที่นี่รวมตัวกันค่ะเละเทะ ปองเพชร
ชื่อทีมครับลุยฮะ
ปองเพชรเพชรปูซานไปค่ะไปค่ะ
ลุยฮะไปฮะ
ยากละยากละนี่เมื่อกี้โดนหลอกไปห้าพันวอน
เราไปซื้อแบบ
แบบไหนแบบไหน
ได้เลย
แบบไหน
เนี่ยเหลืออีกแค่หมื่นตอนนี้เหลืออีกแค่หมื่นเดียวฮะเราต้องซื้ออะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดฮะ
สปีกปังจนฝรั่งว้าวกับอิงกู
อย่างที่บอกว่ายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายรอให้เราเนี่ยนะครับ ไปทำกันต่อที่ปูซานแห่งนี้ แต่ว่าตอนนี้ทางด้านซ้ายมือของผม สะพานเริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ